สวัสดีค่ะ มิสนิลรยา ภักตร์ผ่องค่ะ สอนวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนค่ะ เมื่อเรานึกถึงโรงเรียนเซนต์ดอมินิกเราก็จะนึกถึงคุณพ่อบอสโก พี่โดมินิก แล้วก็แม่พระซึ่ง เป็นองค์อุปถัมภ์ของพวกเราชาวเซนต์ดอมินิก แล้วก็เมื่อเราเข้ามาเราก็จะต้อง ไหว้ทุกวัน ฉะนั้นเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราเหล่าเซนต์ดอมินิกค่ะ ที่มาอยู่ที่นี่นะครบ 25 ปีแล้วเนี่ย นะสิ่งที่ได้พบเห็นก็คือความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะในระหว่างเพื่อนครูด้วยกัน แล้วก็คณะผู้ใหญ่ที่ดูแลพวกเรานะเหมือนพ่อ นะซึ่งเราเรียกคุณพ่อก็เหมือนพ่อจริงๆนะดูแลพวกเราแล้วก็ ผู้ปกครองนะให้ความเป็นกันเองกับ คุณครูทุกท่านนะแล้วก็เด็กๆนะก็น่ารักนะสมวัยของเรานะและเราก็อยู่ด้วยกันนะในครอบครัวเซนต์ดอมินิกเราค่ะ คติประจำใจก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ย นะในวันต่อๆไปนะ หรืออะไรก็ตามที่เราทำเต็มที่แล้วมันก็จะย่อมดีเสมอนะหรือถ้ามันไม่ดี อย่างน้อยเราก็ได้ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแล้วค่ะ